ถ้าจะฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศนะ เวลาเปลี่ยนรัฐบาลคนก็จะเรียกร้องประเด็นอื่นไปด้วย นึกออกไหม
อืม
ถ้าเอาเฉพาะกรณีเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า คนที่เขามีอำนาจ ตัวจริงนั้นเขาไม่กล้าเสี่ยงประเด็นนี้หรอก
อุ๊ยนี่เทคนิคการหาเสียงอีกแล้วเหรอคะคุณจตุพรคะ
ก็นี้นะครับก็คือถ้ามันเอาจริงเอาจังนี่นั่งแถลงกันหมดแล้ว นะครับเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศ นะครับ ก็จะต้องเป็นแม่งาน รัฐบาล กระทรวงยุติธรรม นะครับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆที่จะต้องเนี่ยนะครับประสานความร่วมมือรวมกระทั่งของกระทรวงกลาโหมเองก็ตาม แต่ว่านี่นะครับ ก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าเรื่องนี้ต้องการจะกลบข่าวว่ามาฟ้องกันเองไง
อ่า
ฟ้องในไทย
ในไทย
ฟ้องในไทยเดี๋ยวกัมพูชาอย่างที่ผมบอกกัมพูชามันก็จะฟ้องที่กัมพูชา นะครับ